เราจะมาดูกันนะครับ ระบบการเล่น battle
少しは強そうだな。
การเปิดตัวของมิริมนะครับ 5 ดาว
敵や味方のキャラクター長押しで対象の詳細情報を展開します。敵の情報を把握して戦闘を行うことを推奨します。
กดค้างที่ศัตรูได้นะครับ อันไหนผมกดไม่ติดเลย อ๋อ นี่ use combo 4 ตัวได้ 120% นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น 4 combo plus นะครับ จะเป็น 200% ยิ่ง combo มากเท่าไหร่ยิ่งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ผม ดูแล้วมันจากที่เห็นนะครับ คล้ายๆเกมสไตล์ Fate นั่นเองนะครับ ก็มี insert skill gauge นะครับ สีเขียว protection gauge สีฟ้าคือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเป็น skill ของผู้พิทักษ์ แล้วก็เป็นสีส้มนะครับ เป็น skill gauge ของตัวละคร เกมนี้นะครับ เท่าที่มันบอกมันเหมือนแยก skill เป็น2อันนั่นเองนะครับ คือ skill ที่เป็นแถบ skill กับ skill ที่เป็น skill ของตัวละครนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ลองกดค้างที่ target อ๋อ เกนแบทนั่นเองนะครับค้างคาวยักษ์ เป็นธาตุ earth นะครับ เป็นธาตุดิน เลือด 503 attack 880 นะครับ เป็น type physical นั่นเองนะครับ อันนี้คือ ข้อมูลที่ทาง ไดเคนชะให้มานั่นเองนะครับ อันเนี้ยผู้พิทักษ์นะครับ ทำอะไรได้ เปลี่ยน soul skill นะครับ เป็น Soul of Secret แล้วก็ insert Soul Secret Skill Damage นะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่น อันนี้คือ skill นะครับ ที่เป็นสีเขียวจะมาเติมอันนี้นะครับ ถ้าเป็นสีส้มจะเติม skill ตัวละครนั่นเองครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นสีฟ้าก็คือเป็น protection นั่นเอง เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า เอามิริมปิดท้ายนะครับ เพราะว่ามิริมเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดนั่นเองนะครับ โอเค
楽しいことをさせるな。
เพื่อ มิริมเป็นตัวที่5ดาวนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดไว้ท้ายสุด damage มันน่าจะคูณเยอะ หนึ่งทีนะครับ สำหรับใครที่เคยเล่นเกม ซีรีส์แนว Fate มาจะรู้นะครับว่าการเรียง type ให้มันเหมือนกันหรืออะไรพวกนี้มันจะได้ combo นะครับ ที่แรงขึ้นหรือเอฟเฟกที่มากขึ้นนั่นเอง แต่อันนี้เอา โคเอนะครับ โคเอมีเยอะสุดนั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม อืด ปัง ไม่ตายโคเออะไรเนี่ยสี่ combo เลยนะ โอ้แต่รอบนี้ชนะแน่นอนครับ เหมือนเดิมครับโอเอฟ มิริมปิดท้ายครับ150โบนัสครับ
とっておきだ。うりゃ。
มับ อ้าวตายเลยโอ้นึกว่าจะทำ stack damage จนครบ combo นะครับคืออยากรู้ว่า5 combo ครบแล้วมันจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านั่นเองครับแย่จังเลย
勝ったよ。
ชนะแล้วนะ ชนะ6ดาวนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับสามารถเดินแบบ 3D ได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบในเกมนี้เลยนะครับ เป็นเกม turn-based นะครับที่ เดินพูดคุยกับประชาชนได้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะยังคุยไม่ได้นะครับ
リムル様。
มันยังไม่น่าจะเมื่อกี้ก็คุยแล้วครับอันนี้คือโรงฝึกทำอะไรได้ไหมอ่ะ นะครับเราสามารถเดินสำรวจหมู่บ้านของเราได้แต่ตอนนี้หมู่บ้านเรายังเล็กอยู่นั่นเองนะครับเนื่องจากเป็นแค่หมู่บ้านของ ฮอก
リ
กอบบินนั่นเองครับพูดผิดเป็นกอบบินแรกนะครับที่เราสู้กับลันก้านะครับก็เลยมีพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะก็กดตามเป็นเลยนะครับ
ムル様。
ให้มัน recruit นะครับ
通常は魔晶石を消費してスカウトを実行できます。
ดูกันนะครับว่า ตัวแรกนะครับที่เกมจะให้มาเราจะเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับกดกันไปเลยนะครับจิ้มจิกจิ้มจิกนะครับ
で利用できます。
平和だね。
สงบสุขจังเลยนะ อ๋อมันเอาฉากตอนที่เจอกับมิริมมานั่นเองนะครับ ตอนที่มิริมมาเยือนเมือง เทมเพลตนะครับ
このオーラは。
อ๋อ สีทองน่าจะธรรมดานะครับ สีม่วงนี่คือออร่าจอมมารนะครับ ครับคือ ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยที่ผมทำการ skip ตอน recruit นั่นเองครับเนื่องจาก ทางบันไดนะครับไม่อนุญาต ให้ทำการ เรียกว่าไงดีนะครับแคปหน้าจอหรืออะไรก็ตามนะครับที่เป็นวิดีโอในตอนสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับ คือมันจะกระพริบ แบบกระพริบมากๆเลยนะครับแต่ว่าส่วนอื่นนั้นไม่เป็นไรอย่างที่เห็นนะครับ คือตอนนี้ผมสุ่ม roll แรกนะครับได้ มิริมมานะครับเอาซะ ผมไปนั่งแก้อยู่นานมากๆนะครับว่าทำยังไงนะครับ ให้มันไม่กระพริบตอนสุ่มแต่ก็ทำไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็เลยต้องจำใจตัดตอนสุ่มออกเพื่อมาให้เห็นดูรีสุดเอาตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับคือ roll แรกนะครับมันจะแจก5ดาวนะครับ1ตัวแต่ผมไม่รู้ว่า6ดาวมีโอกาสสุ่มติดไหมนะครับ เพราะว่ามันสูงสุดคือ6ดาวแต่ว่าตัวที่ได้มันคือ5ดาวผมไม่รู้ว่ามันอาจจะสุ่มได้สูงสุดคือตัน5ดาวนะครับแล้วก็ จะเรียกว่าไงอัพดาวไปอีก1ดาวเป็น6ดาวนั่นเองนะครับอันนี้ผมเล่นครั้งแรกเลยก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับแล้ว มี material มี level up นะครับตามปกติของเกม RPG เลยนั่นเอง
村に向かう道中、それにしても。
はい、
ขอ skip ไปเลยนะกันนะครับ
どうもよろしく。
เรื่องจากผ่านchapter 1 2 นะ beginner ทำให้ได้ Goblin Village มานะครับ Village คือหมู่บ้าน Goblin นั่นเองนะครับ คือที่ผมชอบอันนี้นะครับ เนื่องจากมันมีPV นะครับคือ Present Video นะครับ ที่บอกว่ามันมีการบริหารบ้านเมืองนั่นเองนะครับมีการสร้างหมู่บ้าน
うむ、まずやるべき村長。
เหมือนกับของ ต้นฉบับของอนิเมะนั่นเองนะครับ Build Your Nation and Insert Faction นั่นเองนะครับ Increase Faction มีการสร้างบ้านfactory นะครับ แล้วก็ขยายอาณาเขตเมืองเพื่อ unlock factory ต่างๆ แล้วก็ get reward นั่นเอง ก็ ไปสร้างประเทศกันเลยดีกว่านั่นเองครับ
仲間の増加に伴い、村を発展させる必要があります。
construct นะครับ ก่อสร้างสร้างหมู่สร้างบ้านกอบบินนะครับ
家を建築すると、
みんな、怪我の調子はどうだ？
อยากจะข้ามนะแต่มันข้ามไม่ได้นะครับ
やる気十分だ。
チェックマークをタップすると施設が開放されます。
โอเค
住民数が増加しました。村の住民数が増加したため、達成報
Receive population นะครับอ๋อ
酬では多くの魔晶石を獲得でき、仲間のスカウトなどに利用します。
เมื่อมี population ถึงประมาณ1แล้วเราจะได้คล้ายๆ quest นะครับ เป็นเพชรนั่นเอง
他に各種機能も各施設をタップすると、施設に対するメニューをレベルアップで住民数 を増加させることや、
สามารถ level up สถานที่ได้เคลื่อนย้ายได้นะครับ
移動や他村に訓練場を建築することを推奨します。
Training Ground
訓練場を建築するとキャラ
อันนี้ทำตามไดเคนชาไปก่อนครับไดเคนชาอธิบายนะครับ
みんな強くなったみたいだが、油断は禁物。よし。
訓練場が完成し、今後も
นะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่ครับ คือ มันจะมี เรียกว่าไงอ่ะมีคลังเก็บของนะครับ ยิ่งเรา up level หมู่บ้านมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเก็บของได้มากขึ้นเท่านั้น ขยายอาณาเขตได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะก็ population นะครับcitizen นะครับ คือประชาชนในหมู่บ้านเราจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นแนวถ้าใครเคยเล่นCookie Kingdom นะครับได้ไหมผมจำชื่อไม่ได้ Cookie Kingdom นั่นเองครับ ที่พวกเอกฮันเลเกอร์หรือว่าคุณฟลุกนะครับ นักลาดเคยเล่น ก็อันนี้ก็คงเป็นอารมณ์แนวแนวเดียวกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นใน world ของ เกิดใหม่เป็นสไลด์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีครับ
村の様子を確認するため、ホームへ移動します。
ไปที่ home นะครับ เพื่อดูstatus ของเมืองนะครับ
告、達成済みのミッションが存在します。
ตอนนี้มีภารกิจโอเค
告、達性能が向上しました。スキルを獲得しました。
Unlock Auto Battle อ๋อ
スキルを獲得しました。大賢者が成長し、思考加速と森羅万象を獲得しました。
อ๋อโอเค ในเกมนี้นะครับ
戦闘中に倍速とオートの利用が可能になりました。
ระบบ AI ทั้งทุกอย่างจะถูกอิงกับไดเกนชะหรือนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ครับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับ ยิ่งเราอัพเวลมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งอัพความสามารถของนักของปราชญ์นั่นเองนะครับ
ミッションの達成を重ねることで、さまざまな機能が追加されていきます。
โอเค ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็ว battle ไม่ว่าจะเป็นการ auto battle นั่นเองนะครับ
クエストや強化対象の 推奨情報を展開します。
สามารถถามไดเคนชะได้นะครับ
引き続きクエストを進行させることを推奨します。
เดี๋ยวผมว่าแรกๆน่าจะยังไม่มีอะไรนอกจากเล่น quest ไปนะครับ สักพักเพื่อปลด
キャラクターのレベルアップをクエストクリア以外にも
โอเคมี level up ครับ
各キャラクター長押しをしてマソを消費してレベルアップを可能です。
อ๋อไอเหรียญอันนั้นที่ได้มานะครับ
マソはクエストクリアなどで獲得可能です。
ไม่
レベルが上がり、各
また強くなってしまった。
ก็คือเกมนี้นะครับ ใช้ไอ้ค่าไอ้วงกลมสีฟ้าเนี่ยเพื่ออัพเลเวลนะครับ ถ้าให้พูดก็คือมันเหมือนเป็นวงกลม EXP นั่นเองนะครับ ที่สามารถอัพตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากเกมอื่นที่เอา character มาให้กับตัวหลักกินนั่นเอง ก็ มี skill อะไรบ้างนะครับ Secret Skill นะครับทำการโจมตีเป้าหมายทั้งหมดด้วย Physical Attack นะครับ 230% นะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ Battle Skill นะครับ สามารถเปลี่ยน Soul of Secret 2 อันนะครับ เป็น Soul of Divine Protection นะครับ เปลี่ยนสีส้มเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ Insert นะครับ Soul of Divine Protection คือเพิ่ม Damage เกรดสีฟ้านะครับ เพิ่ม 5%นั่นเอง 1 turn แล้วก็Dragon Magical นะครับ Insert All Ally นะครับ เดฟเพิ่มพลังป้องกันของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ20%นั่นเองเป็นเวลา 1 turn เราก็มาดู stat กันดีกว่านะครับ มิริมนาว่านะครับ มีเลือด 1,097 แล้วก็เป็นธาตุพืช ส่วน Output Status ติดตัวนะครับ บวก ร้านอาหาร restaurant นะครับ 30%น่าจะหมายถึงว่า ผลผลิตจาก สิ่งก่อสร้างนี้ 30%แล้วก็ อะไรอันล่างไม่รู้นะผมไม่เข้าใจ Protection of Magic Stone Design นะครับ 10% นะครับ เป็น status ติดตัวที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับ อย่างอันนี้เป็นร้านเสื้อผ้านะครับ จะบวกผลผลิตจากร้านจากเสื้อผ้านะครับ 30% แล้วก็ริมูรุอันนี้จะเป็น Ocean Supply นะครับ น่าจะเป็น สิ่งของต่างๆนะครับ ที่ได้จากทางภาคทะเลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะ โอเบ้4ดาวเองเหรอเนี่ย ชื่อนะ โคเอนะไม่ใช่โอเบ้ <laughs> นะครับเทมเพสเป็น4ดาวเหมือนเอ้ย4ดาวเหมือนกันนะครับ เป็นร่างสไลด์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ มีเรื่องระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวแน่นอนนะครับ เมื่อกี้มันมีบอกแล้วว่าเป็น Earth Attribute อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ไฟชนะดิน ดินชนะอะไรสักอย่างนะครับ ที่เป็นสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าชนะลม ลมชนะน้ำนะครับ น้ำชนะไฟ แสงมืดทำ damage กันเองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้สีฟ้ามันคือธาตุอะไรนั่นเองครับ มันดินน้ำลมไฟและอะไรกันนะครับ ผมไม่ get เหมือนกันน้ำแข็งเหรอ ใช่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ว่าพี่สาวของเวลโดล่าเป็นธาตุน้ำแข็ง ก็แสดงว่าเกมนี้จะมีธาตุน้ำแข็งคือสีฟ้านี่ครับ ธาตุดินชนะธาตุน้ำแข็งธาตุน้ำแข็งธาตุชนะธาตุลมนั่นเองนะครับ ก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ตอนนี้มันยัง โอเค อันนี้เป็นธาตุ earth นะครับ เป็นสัญลักษณ์ เรามีธาตุลมธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนั่นเอง สีฟ้าค่อนสีเขียวเยอะสุด แต่เดี๋ยวผมลองกด แบบของมิริมนะครับ ดูต่อไปว่า ไอ้วงข้างล่างน่ะมันจะยังอยู่ไหม หรือว่ามันจะทบเป็นอันใหม่เลยนั่นเองครับ
私を終わらせるのだ。
ปุ้งไม่ตายนะครับ อ๋อโอเคนะครับ เราสามารถจัด combo ได้นะครับ ด้วยการ เคลียร์มันออกนะครับ โดยที่วงเก่ายังอยู่ โอเค combo ไปเลยลูกครับ
対応策は。
ปัง ฮุบเบะฮุบ มีซาเวต combo ด้วย ปัง ไม่ตายอะไรเนี่ยมิลีม ปล่อยให้รอดได้ยังไงเนี่ย ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มัน skill ทำงานเหรอ อ๋อไม่ใช่นะครับ skill มี อ๋อ เพิ่มเกราะของมิลิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะของ ชูนะด้วยนั่นเอง ของริมูรุมี heal มีเพิ่ม damage นะครับ เดี๋ยวใช้เพิ่ม damage ไปแล้วกัน อ๋อ เพิ่ม damage ให้ตัวเอง โถ โอเคครับ ก็ ปิดฉากมันไปเลยแล้วกัน นะครับ เพราะยังไงมันก็เหลือแค่นี้แล้ว
とっておきだ。
ปุ้ยนะครับ Final Attack คือมีโอกาสติด combo แต่ผมไม่รู้ว่ามันนับ combo ยังไงนะ เพราะรอบที่แล้วนะครับ ใน quest แรกนะครับ ที่เป็นเนื้อเรื่อง ผมก็ปล่อย4 com อ๋อ ต้องเป็น5ดาวหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่า5ดาวจะทำ combo ครั้งที่4นะครับ เพราะคราวที่แล้วเรามี5ดาวคือมิลิมตัวเดียวนั่นเองนะครับ ก็เลยยังไม่มี combo นะครับ แต่รอบนี้เป็น5ดาว2ตัวนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เพิ่งเปิดเซิร์ฟไปเมื่อตอน 11:30 นะที่ผมเข้ามาลองเล่น เพราะฉะนั้นผมก็เลย มาเปิดให้ทุกคนผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนั่นเองนะครับ ก็ ยังไม่ได้ลองเล่นแต่อย่างใดนะครับ ก็เลย จะว่าไงคอนเทนต์ให้ดูค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจบเนื้อเรื่อง quest อันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอ เป็นการส่งท้ายแล้วกันเนาะ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ปลดระบบอะไรมากมายนะครับ
しました。
皆様は私がお守りします。
ชูนะน่ารักดีนะ แต่ผมชอบชูนะร่างโอเกอร์นะครับไม่ได้ชอบร่างคิจินนะ
一部のクエストでは捕食が可能です。
ผมว่าร่างโอเกอร์น่ารักนะครับ
捕食に成功するとスキルを強化できます。
สามารถกินเป้าหมายได้นะครับ With Predator you can enhance your skill นะครับ หมายถึงว่าเวลาตอนสู้กับบอสเหรอว่าเพราะว่า
捕食の成功確率は戦闘開始時0。捕食ボタンからユニークスキル捕食者を発動することができます。
เนี่ยนะครับ คือ
現在の捕食ゲージに従った確率で成功します。
ข้างบนนะครับ ที่ทุกคนเห็นจะเป็น Predator Rate นะครับ ถ้าเกิด เป็นทุกๆเกมมันจะเป็นเลือดนะครับ แต่ว่าหมายความว่าเราต้องตีนะครับ เพื่อที่เราจะกินแสดงว่าบอสเกมนี้นะครับ ต้องใช้ริมูรุเท่านั้นในการจัดการนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนหลังอ่ะ มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดผมเอาตัวริมูรุออกนะครับ มันจะยังใช้ skill กินได้ไหม หรือว่า ต้องพกริมูรุมาเพื่อเอาไว้ชนะบอสโดยเฉพาะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าฉากกินจะเป็นยังไงนะครับ ก็ โอ้สาย skill เดี๋ยวนะ ต่อไปเป็นสีส้มเหรอ อันนี้มันไม่มีอะไรที่มันต่อ combo สีส้มได้เลยนะ
頑張りますね。
ปัก เมื่อตีไป
とっておきだ。
Predator Rate ข้างบนนะครับ Success Rate จะขึ้น โอเคเดี๋ยว
から攻撃を受けたことで捕食ージが減少しました。
หลอดจะลดเมื่ออีกฝ่ายตีเหรอ เวรกรรมนะครับ คือ
対応策は
มันต่อคอมโบค่อนข้างยากครับ
うりゃ。
ปิ้วนะครับน่ารักมากเลยริมูรุตอนพ่นน้ำ <laughs> อย่างปั่น ตอนนี้มี4นะครับน่าจะทำ combo savage combo ของชูนะได้นะครับ
楽しいことをさせるのだ。
ปัง ปัง
畳みかけます。
อ้าวไม่ทำ savage combo แฮะ หมายความว่าไงอ่ะ คือเกมนี้ต้องคอยเลี้ยงเกจเวลาสู้กับบอสค่อนข้างยากนะเพราะมันไม่ใช่ว่าพอเต็มแล้วมันนั่นได้เลยพอมันตีอีกฝ่ายมันก็เหมือนดูดเลือดนะครับ มันก็จะลดไปอ๋อ5 combo ปุ้งนะครับ success rate มันก็จะลดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะครับยิ่งถ้าเกิดบอสมี การตีหลายครั้งเท่ากับว่า
対応策は
Predator success rate จะลดลงแบบเร็วมากๆนั่นเองนะครับ
任せておくのだ。
ปุ้ง ผมไม่รู้ว่า success rate เต็มแล้วมันจะมีสตันมีอะไรหรือเปล่านะครับ
やるな。
捕食成功確率。
จะใช้ถ้าไม่ตายซะหน่อยแหม
ユニークスキル、捕食者の発動を推奨します。
Predator Success 20,000 Weak Effect Bonus ไม่มี นะครับ
猛攻強化を獲得しました。
Enchant ไม่อย่างมากเลยเนี่ย
皆様、お疲れ様でした。
นะคืออะไรอ่ะ Enchantment ไม่เห็นมีได้ไม่เห็นได้อะไรเลยนะครับเอ้ยอะไร
評価が高いと
ได้อะไร
獲得できるアイテムが増加します。
The high grade your predator rate the more item you can acquire คือได้ไอ
獲得したアイテムは
เทม
キャラクター詳細画面から使うことができ、スキルの強化を行うことが可能です。
จากการกินค่อนข้างเยอะ อ๋อเอาไว้ enchant skill เหรอ คือต้องขยันกินเรื่อยๆสำหรับบอส wave บอกเพื่อเอามาอัพ skill ข
終わった。
国
อง
捕食して
ตัวละครเรานะครับเนี่ยนะครับ
強化用スキルでスキル強化は各キャラクターの能力を開示します。
skill ปลดให้ enchant
スキルの強化を行います。素材を選択してスキルを強化することが可能です。
โอเคทำตามที่บอก
このスキルも使い慣れてきたな。
นะครับ
スキルがレベルアップし、効果が上昇します。
อย่างเท่นะมิกลิมเมื่อกี้เท่มากเลย อ่ะมีอะไรอ่ะอ๋อให้กด home มาแค่นั้น โอเคเดี๋ยวเราลองอัพมิริมต่อนะครับ คือในผู้หญิงทั้งหมดนะครับในเรื่องของริมูรูนะครับ
能力を開示します。
ตอนนี้นะครับผมชอบมิริมมากมิริมน่ารักมากๆนะครับสำหรับผม เป็น main มิริมนะครับ ส่วนเฟนี่ก็บอกว่าของดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ยังชอบมิริมมากกว่านะครับ น่ารักจริงครับมิริมนางเอกนะครับ มี action อะไรเป็นพิเศษไหมอ่ะอันนี้เป็น 2D นะครับ โอเคเดี๋ยวอัพ skill ให้นางนะครับ แต่มันไม่มีแต่มันเหมือนเป็น skill buff นะครับเพราะส่วนใหญ่เป็นถ้าเกิด skill โจมตีมันอัพไม่ได้นะครับเนี่ย มัน enchant ได้แค่ buff นะครับ แล้วมันมีตัวไหนที่ buff ค่อนข้างโอเคอะ อันนี้ตัวนี้ก็ skill buff มันเป็นอะไรอะ
能 力を開示します。
Change Soul ที่เปลี่ยนสีฟ้าเป็นสีเขียวเหรอ กับเพิ่ม def อะ มันไม่ดีเลยอะสำหรับผมนะ
能力を開示します。
Insert Def หรอ แต่มิลิมเป็น main ถ้าอย่างนั้นผมเอาเปลี่ยนเกรดแล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ใช้มันหมดนะครับได้อะไรมาใช้มันหมดนะครับ คือถ้าเกิดตัน4เลเวลแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะ EVO ได้เหรอ นะครับ สำหรับผมที่คิดว่าถ้าเกิดเต็ม4อันนะครับการที่มันหาได้ไม่รู้ว่ามันง่ายหรือมันไม่ง่ายนะครับแต่ผมคิดว่า มันน่าจะ EVO นะครับ Evolution Skill นะครับ เป็นอีก skill หนึ่งนะครับสำหรับในความคิดผมของผมนะ อันนี้ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ
能力を開示します。
Awake ได้เหรอเดี๋ยวนะถ้า Awake ได้ผม Awake ให้นี่ได้ไหมอ่ะ
能力を開示します。
อ๋อมันต้องใช้หินธาตุอะทำไมอันนี้มันมีอ๋อ อันนี้มันแจกหิน Awake มาละมั้ง
能力を開示します。
นะครับใช่มันให้ Awake มาเป็นของขวัญนะครับ ก็ Awake ไปเลยครับเป็น6ดาว
なんだか。
目の前が開けたよ。
อ๋อ <laughs> โอเค get ครับ คือต้อง awake ให้ครบ 5 ครั้งนะครับ ถึงจะได้ดาวที่ 6 นะครับ ใช่ไหม เนี่ย Full Awake Complete นะครับ คือไอ้ปลดเลเวลสูงสุดอะครบ 5 ครั้งไอ้หลอด Awake นะครับ ครบ 5 ครั้งจะปลดหลอดอาจจะปลดดาวที่ 6 ออกมานั่นเอง ซึ่งหมายความว่าผมเนี่ย ต้อง จะว่าไงดี ต้องสุ่มชูนะนะครับ ให้ได้ตัวเนี้ย นะครับ ต้องเป็นเวอร์ชั่นนี้นะครับ Pink Ox of Heaven Light นะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับครบ6ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ ต้องสุ่มให้ได้ซ้ำทั้งหมด 6 รอบนะครับ คือตัวแรกเป็นตัวหลักกับอีก 5 ตัวเป็นโซนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า ไออันหลังเนี่ยมันหามาจากไหนนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเศษที่รวมมาเป็นอันแรกหรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าจะอัพนะครับ แบบแน่ๆนะครับ เป็นของชูนะ ต้องมี ถ้าเป็น basic game ทั่วไปคือต้องสุ่มตัวเดิมเพื่อเอาโซเอาเศษเอาของ EVO นะครับ ตัวนั้นๆมาแต่ บางเกมนะครับ ยิ่งอัพขั้นมากเท่าไหร่ มันยิ่งใช้เยอะนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าตอนสุดท้ายมันจะใช้เยอะไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดยังใช้ 1 ตัวแบบนี้นะครับ ต้องสุ่มให้ได้ตัวเดิมนะครับ ทั้งหมด 5 ครั้งเพื่อ awake จนครบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ต้อง 6 ครั้งนะครับ คือตัวหลักแล้วก็ตัว awake อีก 5 ตัว เพื่อทำเป็น 6 ดาวนั่นเองนะครับ โอเค คือก็ สไตล์เกมกาชานะครับ ต้องสุ่มซ้ำๆนะครับ เพื่อเก่งขึ้นนะครับ ก็เป็นหนทางการทำ6ดาวที่ค่อนข้างยาวไกล นะครับ <laughs> ครับผมคงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งมาแนะนำเกมที่ผมรอมานานมากๆนะครับ ผมยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทั้งเกมทั้งตัวผมแล้วก็ตัว
ラーメンでもしに行くか？
channel ของผมด้วยนั่นเองสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านั่นเองสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ยาฮู